นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหสมพินิมิตสาวุทันตังคีเมครังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมพิโยชิตสาภรติงโครัมปนารวกมาธรรมทาทยาคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati.
สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุทังธรรมจาริสุ ปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิจิเตปทาขีนา กาตขีนานิกาตวานรพันตเทปทาขีเนภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาธัมมังแคล้วคลาสังฆังแคล้วคลาศัตรูภัยพานวินาศสันติ นาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมการโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเต ทากาโลสีสากยามณีโคตโมยกันเนยกาโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิ เอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติฉามิเมสัมมุขาสัพพาหรติเตสัมมามุขายะละนางอรหังกุศลธรรมาสมุทโธทุสนโสนโมพุทธายา ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายายายาเทวานังเปียตังสุตวา อิติปิโสภควายามาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกา สัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปริโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงภโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ลาตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทาชักขังปัจโตอาสิวาเมคุลิมาลกังขันธาโพลาปริตัญจาอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากลสันทิตาชินานานาวนสัญญุตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรจุปัตวาอาเสสาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรมาชันหิวิหารันตังมหิตเลสัทธาปเรตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ นาอานาอุนามามาอามาอุมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอาอิติมามามีมามูลพูนมามีมามามานามาพะทะ ยะสานุภาวโตยะขาเนวะทัสเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยุชันโต รตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปปังกิจินะปาชติเอวามาทิคุณูเปตังปริตันตัมพนามเห กาลนียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจส โกอุชูจะสุชูจะสุวโจ จาสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสารหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเรสุอนันุคิโทนะจาคุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัเทโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวานวเสสาธิคาวายเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกทุลาทินทาวายจาทินทาเยจทุเรวสานเตียวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินะ กินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสทุกขมิเชยมาตายธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเข เอวังปิสาภพุเตสุมาณสัมภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโรกสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทะอเวรังอสปาตังตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวะยาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอธิเทยพัมมเมตังวิหารังอิธมาอุทินทินจานุปคัมมสีลวะ ทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทะไนชาตุคาภเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆาเมตังจิตตังมามาสังฆาสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสังจิตตกรรมังอสังจิตตกรรมังคัมมันตุเมอโหสิกรรมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพ
เจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติ จนถึงปัจจุบัน ข้าพ
เจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงสมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเทอญ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินา ปุญญกัมเมนะ ด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง 20 ชั้นพรหมโลก 6 ชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกบุญทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับแสนจักรวาลพิภพทุกเวลา ทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเทอญ ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ